โอเคนะเอิร์กเราจะทำงานเป็นแคชเชียร์นะ เอิร์กอยู่ไหนอ่ะ
อยู่หลังร้านผมเป็นคนทำ
ไม่เห็นมีเลย นี่เรากำลังหาเอิร์กอยู่นะ เอิร์กอยู่ไหนอ่ะอยู่หลังร้านใช่ไหมเรากำลังเดินไปหลังร้านนะ ไม่เห็นเจอเอิร์กเลยอ่ะ
อยู่ข้างหลังคุณ
ฮะหลังไหนอ่ะไม่เห็นเจอเลย
คุณเดินไปข้างร้านคุณเดินหันให้คุณลองหัน
ทางนี้เหรอไม่มีอ่ะ อ๋อเอิร์กอยู่นี่เองโอ้เอิร์กน่ารักมากเลยนะเนี่ย แล้ว เหมือนเจ้าของร้านเลยน่ะคุณเอิร์กใช่ไหม อ๋อคุณเอิร์กเอง อ๋อเสียงเกมผมเหรอทำไมมันดังจังเลยเดี๋ยวผมเบาเสียงเกมก่อน เอิร์กวันนี้เป็นวันที่เราต้องเริ่มงานวันแรกเพราะงั้น เราจะ พานายโดดงานเขาเรียกว่าอะไรนะ โดดงานนะมาเร็วๆ มันนั่งได้คนเดียวเหรอ อุ้ยเออมันนั่งได้คนเดียวทำไงดีอ่ะงั้นเออขับตามเรามาแล้วกันนะ เร็วเข้าเราจะพาไป เที่ยวกัน เดี๋ยวนะ ไม่ได้เล่นมานานแล้วเนี่ยโอเค <coughs> ในตอนนี้เราก็ถึงสถานที่ทำงานแล้วล่ะ เราขอสั่งให้นายไปทำงานในนี้ เพราะนี่คือเราขาดตำแหน่งบุคคลในการทำงานที่นี่เยอะมากเลย งั้นเราฝากด้วยนะ วิธีการทำเราจะสอนงานนาย <laughs> ต้องสอนงานนายก่อน ก็คือนายต้องเหยียบไปแบบนี้หรือเปล่าทำไงวะเนี่ยนั่น ตอนเย็นแล้วเราเลิกงานแล้วเรากลับกันเถอะให้ตายสิเย็นแล้วนะเนี่ย เอิร์กไปขับรถเราเดี๋ยวเราจะขับรถเอิร์กนะ ช่วงเวลานี้เนี่ยมันเย็นแล้ว โอ้ยบรรยากาศแบบนี้เนี่ยช่างร้อนเอาซะเลย <laughs> โอ้ นี่เอิร์กนี่บ้านเราเอง ทำไมเรากลายเป็นแบบนี้ซะได้เนี่ย เอิร์กช่วยด้วย เรากลายเป็น พนักงานก่อสร้างเอาเสียแล้วนะ และนี่ก็คือบ้านเราเองนะ
ทำไมผมเราหาย
ฮะผมใคร
ทำไมผมเราหายผมเรา
แต่เรายังเห็นผมเธอนะ
แต่หน้าจอเราไม่มีผมเลย
โอเคงั้นเราจะต้อง ไปหาคนที่สามารถแก้ไขเรื่องนี้ได้ เพราะว่าตอนนี้อาจจะเป็นเรื่องที่อันตรายแน่ๆเราไปไหนกันดีล่ะ โอเคเราไปนู่นกันดีกว่า เอิร์กเร็วเข้าเดี๋ยวเราจะไม่สะแต่เดี๋ยวเราจะไม่ทันกันนะ ตอนนี้เรามีเรืออยู่ เรือนี้ชื่อเรือว่าเรือสำราญอุ้ยมันนั่งไม่ได้มัน ให้ตายสิ เอิร์กเรามันนั่งไม่ได้นะ เราจะพาเอิร์กไปที่ที่หนึ่งที่เอิร์กน่าจะชอบนะ ก็คือร้านคุณปู่ของฉันเนี่ย เอิร์กเร็วๆ เอิร์กเร็วๆเข้าเดี๋ยวจะไม่สายเดี๋ยวจะไม่ทันกันนะ เอาล่ะตอนนี้เราจะพาไปร้านคุณปู่ของเราเพราะว่าปู่ของเราเขาชอบมาร้านนี้มากเลยไม่ใช่สิเขาทำงานที่นี่ เอาล่ะ <coughs> เอิร์กคนนี้คือคุณปู่เราสวัสดีเขาหน่อยเร็วๆ
ฮะ
สวัสดีเขาเร็วๆสิ
สวัสดีคุณครู
โอเค อันนี้คือจอร์จนะจอร์จเขาชอบมาซื้อของร้านนี้น่ะแล้วเขาก็ รู้สึก เหงามากเลยเขาเลยมาชอบร้านคุณปู่เพราะว่าร้านคุณปู่เนี่ยชอบลดของราคา 50% ซื้อเลยเร็วๆอ๋อซื้อไม่ได้เหรอเนี่ยโอ้อุตส่าห์ลดให้เสร็จแล้ว ไม่เป็นไรนะ แต่เอิร์กรู้ไหมว่า ร้านพิซซ่าน่ะ เจ้าเขาเรียกว่าอะไรนะ หัวหน้างานน่ะเขาขี้เกียจมากเลย เราจะพานายมาดูนะว่าหัวหน้างานที่ขี้เกียจเนี่ยเขา ทำอะไรบ้างคนนี้เนี่ยเขาไม่ทำอะไรเลยรู้ไหม เขาขี้เกียจมากเราจะทำให้นายเป็นผู้จัดการร้านเอง อย่างแรกเราต้องมาโหวตกันก่อนโหวตให้พนักงานร้านโดนปลดตำแหน่งซะ ดีมาก พนักงานคนนี้ไม่ดีเอาเสียเลย เราจะช่วยให้นาย เป็นพนักงานร้านเองนะ แต่ว่าเราต้องทำเราต้องทำงานดีๆก่อน เอาละเอิร์กมารับออเดอร์ให้ลูกค้าหน่อยสิ โอเค เอาล่ะ อ๋อรู้แล้วว่าจะเอาอะไรเอานี่แล้วกันเปปเปอโรนี่เอาไม่ดีนะ แต่นั่นมีเกเรมีเกเรเราต้องจัดการเขา เขาเอานี้มาฉี่ใส่พวกเราได้ยังไงเนี่ยไม่ได้ซะแล้วโอ้ไม่พระเจ้าช่วย ไม่นะ โอ้เสียใจมากโอ้เสียใจมากเลย เดี๋ยวเราเข้าเตาเผาก่อนอุ้ยทำไงดีเราร้อน เราร้อนมากเอายัง เราว่าเรา ได้ยินเสียงหนูด้วยล่ะเพราะงั้นเราจะหนีไปที่อื่นแล้ว เอิร์กไฟไหม้อย่ามาเข้าใกล้เรานะ เอิร์กไม่นะ โอ้พระเจ้าช่วยเอิร์กแต่เราจะพา ยัง เราจะพาเอิร์กไปส่งโรงพยาบาล เอิร์กอยู่ไหนเอิร์กอยู่นี่นี่เองน่ะ วันนี้อ่ะฉันเอาของมาให้ด้วยนะ เดี๋ยวโทรเดี๋ยวโอ้ยมีคนโทรมา ฮัลโหลเนมใช่ไหมอ๋อใช่แล้วฉันเองเนม เมื่อกี้เอิร์กเขาไฟไหม้น่ะ อุ๊ยมีอะไรติด หน้านายด้วย เอาน่ะเอิร์กปะเรารีบไปกันเถอะก่อนที่เราจะไม่มีเวลากัน เอิร์กอุ้ยเอิร์กทำอะไรน่ะเอิร์กไปหยิบมาเล่นได้ยังไง เอาล่ะตอนนี้เราจะต้องไปตามหาที่ที่เราสามารถถ่ายรูป ก่อนที่มันจะเอิร์กมันติดอ่ะ เอิร์กมันติด เอิร์กเอิร์กช่วยด้วย เอิร์กช่วยด้วยโอ้ไม่นะ โอ้ จอร์จอีกแล้วน่ะ ทำยังไงดีอ่ะจอร์จเขาอยู่นี่เอาล่ะเราจะต้องหนีโอ้ไม่ต้องหนีหรอกอ่ะขอบคุณมาก ไปเราขับไปกันเถอะโอ้ยเอิร์กอย่าขับไปชนรถนั่น เอิร์กทำไมเป็นคนอย่างนี้ตั้งใจดูทางหน่อยสิให้ตายเถอะนี้มันมืดแล้วน่ะ โอ้เราคงถ่ายรูปด้วยกันไม่ได้แล้วล่ะ อ๋อ นี่มันบ้านใครเนี่ยเอิร์ก MTT ย่อมาจากอะไรอ่ะ ตอนนี้โอ้เราได้เงินมาด้วยล่ะ เย้เราได้พิซซ่ามากิน เอิร์กไปไหนอ๋อมีคนโทรมานี่ เดี๋ยวก่อนนะกดออกยังไงโอเค เอิร์กอยู่ไหน โอ้เอิร์กก็ได้พิซซ่าใช่ไหมเราพิซซ่าเข้าไปกินกัน วางได้ยังวางไม่ได้นะโอ้ไม่เป็นไรหรอก โอเคเราจะมากินกันนะ อร่อยมากเลย เอิร์ก ทำไมบ้านนายไม่มีเตียงนอนเลยอ่ะ แล้วเราจะกินข้าวกันได้ยังไงหมายถึงแล้วเราจะนอนกันได้ยังไงบ้านนายไม่มีเตียง เราต้องการเตียงเพื่อที่จะนอนหลับพักผ่อนนะ ไม่งั้นเราก็พรุ่งนี้น่ะเราคงไม่มีแรงในการทำงานแน่ๆ
สักครู่
ไม่น่าเชื่อเลย ว่าฉันจะมีเพื่อน ที่ แก่ชราเสียแล้ว นายรู้ไหมว่าทำไมผมฉันถึงเป็นสีเหลือง เพราะว่าฉันกิน เพราะว่าฉันชอบกินกล้วยไงล่ะ อ๋อเรามีเตียงกันแล้วล่ะ เออ เอิร์กนายจะไม่นอนเหรอ
มีเตียงเดียว
โอเคเรานอนเสร็จแล้วล่ะเฮ้ย เมื่อกี้มี นั่น มีคนขโมยรถเรา เฮ้ย โอ้พระเจ้ามันขโมยรถเรา เราทำยังไงกันดีมันขโมยรถเราไปแล้วเนอะ เราเสียใจมากเลยนะ รถเราถูกขโมยไปได้ยังไงกันเนี่ยเราจะต้องไปตามเจ้าหัวขโมยนั้น คนนั้น โอ้ยเออ หุ้ย มีผู้หญิงคนนั้นด้วยล่ะเราต้องเคาะประตูบ้านเขาก่อน เราจะต้อง บุกรุกบ้านคนนี้เพราะว่าเราไม่มีที่พักที่นอนกันเลยนะเธอดูไหมว่าบ้านเรายากจนมากเลยเพราะงั้นเราจะต้องจัดการเจ้านี่ซะเพราะมันไม่ตอบให้ตายสิ สงสัยเธอน่าจะนอนละ Stop it โอเค เอาล่ะ โอ้พระเจ้าช่วยอุ๊ยอะไรกันเนี่ย โอ้โหตกใจหมดเลยนะเฮ้ยนั่นมันหัวขโมยหรือเปล่าเฮ้ยไม่นะเราจะขับรถชนเธอเออ เออดูคนนี้สิคนนี้แกเป็นคนที่รักครอบครัวมาก แกเป็นเชฟน่ะแต่ว่าแกไม่นะอย่าขโมยรถฉัน นี่ เอิร์กไปปล้นบ้านมาเร็วๆ <laughs> ไม่นะ ไม่นะไม่ อย่าขโมยรถโอ้เอิร์กช่วยด้วยเราโดนก็ เจ้านี่มันขโมยรถได้ยังไงกันเนี่ย ดีมากเอิร์กนายทำดีมากโอเคมันออกไปละ โอ้ไม่นะ เออขับระวังนะระวังตกเหว เออให้ตายสิ โอเคตอนนี้เราอยู่หน้าร้านแล้วเอิร์ก เอิร์กอยู่ไหนกันเนี่ย โอ้พระเจ้าช่วย ไม่นะเอิร์กนี่เรา เสียเอิร์กไปแล้วเนี่ยโอเค เอิร์กกำลังพักอยู่เหรอ โอเคตอนนี้
ตัวนะ
อะไรนะ
เดี๋ยวเรามา
ไม่เห็นเลยอ่ะเรากำลังตามหาเอิร์กอยู่ เอิร์กอยู่ไหน เอิร์กอยู่ไหนอ่ะเอิร์กเราหายังไม่เจอ เอิร์กหายไปไหนเนี่ย ไม่นะ
โหลแล้ว
โอเค อืม เอิร์กอยู่ไหนกันนะเนี่ยเราไม่เจอเอิร์กเลยอ่ะ
อยู่ข้างหลัง
หลังใคร หลังร้านเหรอ อ๋อหลังร้านโอเคไอหลังยูโรเหรอ เฮ้ย เอิร์กรู้ไหมว่าภารกิจของเราคือเราต้องถ่ายรูปตอนพระอาทิตย์ตกดินน่ะแต่เราพลาดเอาเสียได้ เพราะเอิร์กน่ะไม่ตั้งใจทำงานเลย เพราะงั้นแบบนี้เราจะต้อง ทำยังไงดีนะเนี่ย เอิร์กไม่นะ ไป เอิร์กขอถามอะไรหน่อยได้ไหม
ถามว่า
เอาเอิร์กไปไหนอ่ะเอิร์กจะไปหา โอ้ไม่นะ เอิร์กทำอะไรเนี่ย
ถามว่าอะไรเหรอ
เราจะถามว่าทำไมผมนายถึงเป็นสีขาวล่ะนายแก่แล้วใช่ไหมหรือโดนสาป
โดน
โดนสาปเหรอใครกล้าสาปนายเนี่ย
นี่ครับ
แมงสาบเหรอ โอเค
เนม
อ๋อเนม
ค่ะ เนม
สาบโอเค เดี๋ยวเราจัดการเนมให้นะโอเคนี่เร็วๆเราต้องรีบถ่ายรูปกันแล้วเร็วๆไม่งั้นเราจะไม่มีเวลาแล้วนะ เราถ่ายไปไหนดีล่ะให้ตายสิตรงนี้แล้วกัน โอเคเอาตรงนี้แล้วกันเอาตรงหัวมุมเอาตรงหัวมุมโอเค โอ้เราโดนชนน่ะไม่เป็นไรนะ มายืนใกล้ๆเราอุ้ยโอ้โหกดผิดโทษที หนึ่งสองสามกดถ่ายไงวะ เฮ้ยกดถ่ายไงเดี๋ยวก่อนนะแป๊บนึงแต่เราขอหาปุ่มถ่ายก่อนแป๊บนึง สักครู่นะ นายช่วยจำเลขนี้หน่อยได้ไหมอะเอิร์ก ช่วยจำเลขนี้ให้หน่อยดิ 955537
5 9 5 5 3
โอเค 955 แล้วก็ 537 โอเค เดี๋ยวรอสักครู่นะ 955537 เพราะว่าตอนนี้เรากำลัง นั่นแหละ โอเค อ่ะ งั้นเดี๋ยวเราเปลี่ยนแมปกันดีกว่าเพราะรู้สึกว่าเรา มาไกลแล้ว ลาจากกันแบบนี้กัน บ๊ายบาย อึ๊บ